เอาละครับพี่น้องครับ ถือของไงนะครับ จ่าอิมโอ้
อ้วกรถหัน
โอ้เอาละ ครับ มาแล้วมาแล้วครับ เอา มาบ่เอา ของไงครับพี่น้องของไง มาแล้วมาแล้วเออไม่เลยพี่นุ่งไม่เลย
โอ้มันของอันนี้เอฟของพวกบุ้ง
เนี่ยพี่น้องครับ อือ
เดี๋ยวปล่อยมันดิ่งก่อน
อืม โอ้
กายพี่กาย
ไงอยู่ท่าน
เห็นหัวมันเลย
อืมตีอยู่ตีอยู่เลย เอาละครับเอาละครับ
โอ้
เออ เอาละครับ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 
เอา หลุดวะ
เบิ้งเบิ้ง เล็กออกเล็กออก
โอ้
สี่สาม
ยากพี่
นี่ดิ โอ้โอ้เอาละครับพี่น้อง หลุนซอยกันครับ โอ้มันของกันตัวนะ
ของของพักบุ้ง
บุ้งนั่นดิน เดี๋ยวให้มันดินออก โอ้ใหญ่ตัวใหญ่โอ้ พี่น้องให้เรียกว่าจะได้ปะ นี่มันแบบเนี้ย ดูขึ้นปะ
พี่ยานมันหลุดดินี่
อ๋อ พี่ครับโทบาน่า ของแท้ครับ เห็นได้เสี้ยวขึ้นได้มัน
โอ้ย โรงงานไปเอาแล้ว
โอ้ลึกเลยทีเดียว
มันของพักบุ้งนี่
อืม
มันดินบ่หลุดนี่
มันดีขึ้นมาแล้ว โอ้เห็นหอดหัวมันตัวนั้น
เห็นหัวเอ็มนะ
โอ้เห็นแล้วเนาะโอ้
หาอยู่วะนี่ ไงอีหลีดิ
สี่แล้วโอ้ใหญ่อีตัวนั้น
อู้เบียกพี่หวานหลุดแล้วหลุดวะ
มรุดมรุด อย่างที่มันจะคัดจะคัด มาว่าเลยผมว่าไปเรื่อยไปเรื่อยบ่ครับ ของไงพี่น้อง ไอ้ล่ะ โอ้
อืดบนหานี่นี่
เออ
จิกโลนี่
โอ้พี่น้อง
แม่มึง
เยี่ยม
แปดโลเอฟ
โอ้พี่น้อง บักไล่ครับ
โล
โอ้แปดโลครับพี่
ของไงมันอยู่ในดวงบัว ไปเฮ้า
โอ้ สุดยอดครับ
บ่พี่ก็เจ้าขึ้นได้ไหนสิดิ
เดี๋ยว
บ่ขาด
ว่าพี่สะดึงนี่ขาดแท้ปล่อยมันดิ้นรุดเอง
เออ
ประคองสายตึงๆไว้
ขอคำคมหน่อยครับ
ไอ้ก็รอนะ บ่ไอ้บ่เคยเห็นตัวใหญ่ปานนี้เที่ยเด้